สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระสมเด็จพิมพ์พระประธานยุคแรกๆอาจจะเป็นช่างหลวงคนไหนไม่ระบุเจาะจงแล้วกันก็ไม่แน่ใจในประวัติศาสตร์แต่ว่ารู้แต่เป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธาน เนื้อหามวลสารเข้าตำรา มีความเก่าธรรมชาติ เป็นพิมพ์พระประธานทรงถ้าตามตำราอาจารย์เตรียมเอาไว้ก็จะเป็นพิมพ์ทรงชะลูดนะ คือจะเป็นพิมพ์ที่ยาว ยาวกว่าพิมพ์อื่น ลักษณะความเก่าจะเห็นได้เส้นซุ้มที่เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จถ้าเก่า เนื้อหามวลสารพระสมเด็จ หลายๆเนื้อจะมีความยุบ ของเส้นซุ้มชัดเจนนะอันนี้ จะทำเลียนแบบได้ยาก องค์ประกอบความเก่า คือความยุบย่นผิวพระ หลายๆเนื้อก็จะมีการแตกลาน แต่เนื้อพระมวลสารก็ต้องเข้าตำราด้วยกับความเก่า พิมพ์ทรงความสวยงามของพุทธศิลป์ ที่เป็นธรรมชาติคือเส้นสายในการแกะพิมพ์ ก็จะมีความเป็นพุทธศิลป์ที่กลมมนอะไรประมาณนี้ฮะลักษณะพุทธศิลป์ ที่ร่วมสมัยสมเด็จโต ก็จะมีความสวยงามในเรื่อง เส้นสายนะฮะ ถ้าพระก๊อปปี้พระแกะพิมพ์สมัยใหม่ก็จะมีความเป็นเขาเรียก ทรงจะไม่กลมมน เส้นสายจะไม่เป็นจะไม่สวยเป็นธรรมชาติ จะมีความกระด้างถ้าศึกษาในเรื่องความสวยงามของการแกะนะฮะ แล้วก็มีความเก่าถ้าพระทันยุคสมเด็จโต แต่พุทธศิลป์จะมีเอกลักษณ์แต่ละช่างหลวงนะฮะ แต่พระที่ไม่ทันยุคก็จะเห็นได้ว่าจะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นทรงที่เป็น เส้นสายที่ไม่กลมมนนะ จะมีความเป็น ทรงเหลี่ยมทรงตัด ไม่กลมมนฮะเหมือนการก๊อปปี้ที่ไม่เนียนนะ พระองค์นี้จะเป็นพิมพ์ทรงที่สวย มีเอกลักษณ์ ความเก่า ยุบย่นแตกลาน มีความมัน เนื้อน้ำมันตังอิ้ว มีแต่ไม่ใช่ประเภทเนื้อฉ่ำนะฮะอันนี้เนื้อแกร่ง แต่ไม่ถึงขั้นแกร่งที่เป็น กระเบื้องแตกลายงาชัดเจนอะไรอย่างนั้น จะมีความเก่า เป็นธรรมชาตินะนี่ด้านหน้า เป็น เอาไว้ศึกษาเชิงเปรียบเทียบกับองค์อื่นได้นะฮะ ว่าพระที่น่าจะทันยุคสมเด็จโต ต้องเก่า เก่า ถ้าใหม่กว่านี้ไม่ทันแหละฮะ คำว่าใหม่เก่าก็สังเกตดูจะมีความเป็นธรรมชาติในความเก่า เก่าโดยธรรมชาติที่ไม่ได้เร่งนะไม่ได้เร่งระยะเวลาด้วยการ ใช้เครื่องมือสมัยใหม่ในการอบการเผาการทอดการฝังดินการอะไร แล้วแต่นะฮะ อันนี้จะเก่าสวยเป็นธรรมชาติพิมพ์ทรง สวยงามมีเอกลักษณ์ อันนี้ด้านหน้า เอาไว้ไปศึกษาเป็นองค์ครูเปรียบเทียบ ดูด้านข้าง พระอย่างนี้ถ้าขยายด้วยกล้อง 1,600 เท่า ตามประสบการณ์ผมที่ศึกษาเชิงเปรียบเทียบก็จะเห็นผิวพระที่เปลี่ยนแปลงชัดเจน มีการงอกของผิว ถ้าหยดน้ำส้มสายชูก็จะเป็นฟอง โตชัดเจน จะไม่เดือดฟุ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 ดแล้วเป็นฟองเล็กๆ เหมือนพระใหม่ ผิวพระจะมีการเปลี่ยนแปลงของผิวเกิดแคลไซต์ขึ้น คือผิวมีการงอก โครงสร้างผิวมีการงอก การงอกไม่ใช่งอกแบบ หินงอกหินย้อยในถ้ำนะฮะเพราะกระบวนการพื้นฐานสารตั้งต้นของกระบวนการงอกต่างกันองค์ประกอบ การงอกในถ้ำกับการงอกผิวพระสมเด็จต่างกัน เพราะสารตั้งต้นพระสมเด็จส่วนใหญ่จะเป็นปูนขาว ไม่ใช่หินปูนนะฮะ ปูนขาว อาจจะมีปูนขาวที่เผาอาจจะไม่ได้เป็นปูนขาว 100% เป็นแคลเซียมออกไซด์ 100% เพราะปูนขาวก็เอาหินปูนมาเผาแต่ก็คงมีโครงสร้างบางอย่างที่เป็นหินปูนยังคงเหลืออยู่ ก็ จะเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด แต่จะด้วยองค์ประกอบทางสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน พระสมเด็จถ้าเจอ องค์ประกอบทิ้งไว้นานๆก็อากาศเนี่ยฮะ ในอากาศ มีคาร์บอนไดออกไซด์ ไปรวมกับโครงสร้างปูนขาวความชื้นในอากาศก็จะกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตคือหินปูนนะฮะ ผิวพระก็เลยผิวพระที่เป็นแคลเซียมออกไซด์หรือปูนขาว ก็จะกลายเป็นหินปูนที่ผิวขึ้นมาทับถม คำว่าทับถมไม่ได้มากนะฮะ150 ปีก็เปลี่ยนมาเรื่อยทุกวัน แต่เปลี่ยนทุกวันจากปูนขาวเปลี่ยนทุกวันที่ผิวก็จะมีการอิ่มตัวก็คือแคลเซียมออกไซด์กลายไปเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตทั้งหมด ก็จะมีการโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงช้าลง เกิดสมดุลของผิวอะ คือผิวที่เป็นแคลเซียมออกไซด์ก็จะหมดไป ก็กลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตเมื่อหยด ทดสอบด้วยน้ำส้มสายชู แคลเซียมคาร์บอเนตก็ จะกลาย เป็นแคลเซียม เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นฟองก๊าซ ที่มาก กว่าพระใหม่ จริงๆถ้าพอมีความรู้เรื่องเคมีก็ เป็นเคมีพื้นฐานธรรมดาไม่ได้ซับซ้อนก็ศึกษาจาก ตำรับตำราคนอื่นที่เขาเขียนไว้ในโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงของเคมีของปูนขาวของหินปูนนะไม่ได้ซับซ้อนอะไร เคมีม.6 สายวิทย์ก็พอจะเข้าใจได้ อันนี้ลักษณะด้านหลังพระ จะมี รอยความเก่านะฮะตามธรรมชาติ ปูไตหนอนด้น รูพุนก็มีหมดแล้วฮะ ครับ เอาไว้ศึกษาเชิงเปรียบเทียบว่าลักษณะความเก่าของผิวพระพิมพ์ทรงพุทธศิลป์นะ